อันนี้ก็เป็นส่งงานนะฮะ ซ่อมกล่อง API นะฮะ อันนี้ผมก็เอามาเสียบรถ test ดูก่อนนะฮะ เพราะว่าอาการใบนี้เข้ามาก็คือมันเปิดไม่ติดแล้วก็ไฟ standby สีเขียวขึ้นนะครับ แล้วก็เอ่อพออาการตรงเนี้ยติดกลับมาปกติก็ปั๊มติ๊กไม่ดัง ก็แก้ปัญหากันต่อ อันนี้ก็ผมก็ test ดูดไฟล์นะ ดูดไฟล์ออกมา test ดู ลองสตาร์ทดูนะฮะ เดี๋ยวก็มาดูกันตอนที่ดูดไฟล์เสร็จนะ ส่งมาจาก เออเขาไม่ได้แนบชื่อ Facebook มาเนอะ จากคนนี้นะฮะ เอส พี Racing Project นะฮะ เดี๋ยวผมก็ค่อยติดต่อกลับไปทางเบอร์นี้แล้วกันนะ โอเค โอเคนะฮะ มาแล้ว เรียบร้อย อาจจะผมขอตั้งค่าก่อนเนอะ เอ่อ API เนี่ย ถ้าเราไม่ตั้งค่าคันเร่งเนี่ย บางทีค่าคันเร่งมันมาสูงเกินไปก็เวลาสตาร์ทนะฮะ มันจะเกิดอาการก็คือคันเร่งมันจะค้าง เดี๋ยวผมตั้งค่าคันเร่งก่อน แป๊บหนึ่งอ่าฮะ อันนี้ก็ test แล้วก็กลับมาใช้ได้ปกตินะฮะ โอเค อันนี้เดี๋ยวส่งกลับ เอ่อ อันนี้ผมจะอธิบายให้ฟังอย่างหนึ่งคือ เขาเรียกร้องกันมาเยอะว่า ไม่ได้เรียกร้องหรอก เพราะว่าก่อนซ่อมเนี่ย หลายๆคนก็ชอบถามว่า เอ่อ มีการรับประกันไหมนะครับ ผมจะบอกเลยว่าการรับประกันเนี่ย บางทีนะ มันก็พูดยากเกี่ยวกับเรื่องการรับประกันเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมตั้งรอบหอบก่อนถ้าถามเรื่องการรับประกันเนี่ย ถ้าเป็นกล่องซ่อมแบบนี้ผมไม่ค่อยอยากจะรับประกันเท่าไหร่นะ แต่ถ้ามันมีปัญหาทันทีโดยที่แบบว่ากล่องกลับไปถึงนะครับ เสียบรถแล้วรถมีปัญหาเลยเนี่ย อันนี้ก็คุยกันได้ ส่งกลับมาทำใหม่ได้ แต่ถ้าสำหรับใครที่เอาไปใช้แล้วเดือนนึง สองเดือนนะครับ สามเดือนเนี่ย แล้วเกิดอาการแบบช็อตตรงอื่นอีก เสียตรงอื่นอีกนะ อันนี้ก็มันเป็นอะไรที่คาดเดาไม่ได้เหมือนกัน สำหรับผมคนที่ซ่อมนะฮะ ก็คาดเดาไม่ได้ อ่า กระทั่งกล่องใหม่ๆเนี่ยบาง บางกล่องนะฮะ ผมเน้นย้ำว่าบางกล่องก็อาจจะมีปัญหา มีปัญหายังไงก็คือ เหมือนที่ผมบอกไป บอก บอกแบบ บอกบ่อยๆนะฮะว่าเอาแน่นอนไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ข้างในเนี่ย มันนึกอยากจะเสียก็เสียนะฮะ มันนึกอยากจะพังก็พัง เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายๆใบเลยอ่ะ ผมเคยเจอปัญหาที่แบบว่าปัญหาเดิมๆซ้ำซากก็คือเสียตรงจุดเดิมบ่อยๆ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีปัญหาที่ตัวรถนะฮะ มันจะมีปัญหาที่ชุดไฟด้วย บางทีชุดไฟมีปัญหา มันก็ทำให้กล่องพังบางทีไฟย้อนเข้ากล่องมันก็พังนะครับ แล้วก็บางทีสายไฟเนี่ยบวกลบมันช็อตกันนะครับ บางทีก็สายไฟบวกช็อตลงโครงมันก็เข้ากล่อง กล่องก็พังนะฮะ มันก็มีหลายๆสาเหตุหลายๆกรณีนะฮะ โอเค อันนี้เดี๋ยวผมส่งกลับนะฮะ โอเคฮะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่ารถจะน้ำมันหมด โอเค เดี๋ยวผมเอาไฟล์เดิมกลับให้เขาเนอะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นไฟล์ที่ผมแก้ไขเรื่องคันเร่งอยู่ โอเคนะฮะ ตั้งค่า ที พี เอส เพราะว่าตัวเลข ที พี เอส เนี่ยมันเปลี่ยน เอ่อ ที พี เอส คันนี้รู้สึกว่ามันจะรวนๆอยู่ด้วย เพราะตอนแรกผมตั้งไปก็ ที พี เอส ให้มันอยู่ ศูนย์จุดเท่าไหร่โวลต์นี่แหละ นะฮะ แล้วก็อยู่ๆมันเด้งลงมาในช่วงรอบเดินเบาเนี่ย มันอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหกหกสี่หกห้า นะฮะ ก็อยู่ประมาณนี้เลย มันทำให้คันเร่งมันค้างนะฮะ เกิดอาการขึ้นแบบเมื่อกี้แหละ มาอธิบายหน่อยแล้วกัน นะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยวส่งกลับครับ โอเคครับ เรียบร้อย